สายกินต้องรู้ไว้ หมูกระทะ ชาบูวิตามิน อาหารเสริม ของหมักดอง หรือแม้แต่แอลกอฮอล์หลังทำศัลยกรรม กี่วันกินอะไรได้บ้าง
Beproud How to.
สวัสดีค่ะ แอดมินแพตตี้นะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านความงามของ Beproud Clinic ค่ะ สาวๆ อยากกินใจจะขาด แต่ไม่รู้ว่ากี่วันถึงจะกินได้ กินอะไรได้บ้างตอนนี้ เดี๋ยวแอดมินแพตตี้บอกให้ค่ะ สายกินที่แท้ true ต้องจดเลยค่ะ เริ่มจากหลังทำทันที น้ำมะพร้าวใบบัวบก ฟักทอง เป็นเครื่องดื่มลดบวมสมานแผล มีสรรพคุณแก้ฟกช้ำ ฟื้นฟูร่างกายหลังจากทำศัลยกรรมได้เป็นอย่างดี ทำให้รอยช้ำหายไวและแผลยุบเร็ว 7 วัน เนื้อสัตว์ ปลานมถั่ว ช่วงของการฟื้นฟูต้องอัดโปรตีน เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะอาหารจำพวกเนื้อ ปลา นม ถั่ว ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และผิวบริเวณที่ทำมีคอลลาเจนมากขึ้น 14 วัน ปิ้ง ย่าง ชาบูสายบุฟเฟ่สำหรับสายกินจะต้องเว้นอย่างน้อย 2 อาทิตย์ หรือ 14 วัน เพราะการประกอบอาหาร สถานที่และอุปกรณ์บุฟเฟ่ในช่วงแรกอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ ฉะนั้นควรทานหลังแผลปิด 14 วัน 30 วัน อาหารเสริมวิตามิน เริ่มทานได้หลังฟื้นฟูตัวเองไปแล้ว 30 วัน สามารถเลือกทานได้ตามความต้องการของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน วิตามินซี วิตามิน B และอื่นๆ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของหมักดอง สายปาร์ตี้ต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ หมอจะห้ามอย่างเคร่งครัดเลย 2 อาทิตย์นะคะ แต่แอดมินแนะนำเพื่อแผลที่สวย และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ แนะนำให้ทานหลังแผลปิดสนิท 30 วัน หรือตอนไม่มีอาการบวมแล้ว ใจเย็นๆนะคะ เพื่อแผลที่สวยงาม เป็นยังไงคะ ฟังทันกันไหมคะ เพื่อแผลและความสวยงามของเรา อดใจตามระยะเวลานะคะ และคุณจะได้แผลที่สวยและใบหน้าสวยๆเหมือนแอดมินค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่อง Beproud Clinic ด้วยนะคะ รับรองถ้าติดตามแล้ว จะได้ทั้งความรู้และข้อมูลดีๆ รีวิวสวยๆ มาให้ชมแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย